ภาวะกรดไหลย้อน ภาวะกรดไหลย้อน GERD เกิดจากสิ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหารไหลเข้าสู่หลอดอาหาร ซึ่งอาจพบได้ทั่วไปในทารกและเด็กเล็ก และมักหายไปเองเมื่อเติบโตขึ้นสำหรับผู้ใหญ่ภาวะนี้อาจทำให้เกิดอาการอาเจียนไอเสียงแหบและเจ็บปวดขณะกลืน การรักษาจะขึ้นอยู่กับอาการและอายุของผู้ป่วย โดยมีวิธีการรักษาหลายวิธีเช่นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ยาและการผ่าตัด ยารักษาภาวะกรดไหลย้อน ยาระดับที่ 1 ยาลดกรด Antacids หรือยาลดการผลิตกรด H2 blockers ยากลุ่มนี้จะช่วยลดกรดไม่ให้ไหลย้อนเข้าหลอดอาหาร โดยมักใช้ในการรักษาผู้ป่วยเด็ก เช่น Cimetidine Tagamet Ranitidine Zantac Famotidine Pepcid Nizatidine Axid ยาระดับที่ 2 Proton Pump Inhibitors PPIs ยากลุ่มนี้จะยับยั้งการผลิตกรดในกระเพาะอาหารมีผลข้างเคียงน้อยเช่นท้องผูกคลื่นไส้และปวดศีรษะยาตัวอย่างในกลุ่มนี้ ได้แก่ Esomeprazole Nexium Omeprazole Prilosec Lansoprazole Prevacid Rabeprazole Esofex Pantoprazole Protonix ยาระดับที่ 3 Prokinetic Agents ยากลุ่มนี้ช่วยทำให้หูรูดกระเพาะอาหารปิดได้สนิทมากขึ้นมักใช้ร่วมกับยาลดกรด แต่มีรายงานถึงผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงเช่นภาวะสับสนท้องเสียคลื่นไส้ ตัวอย่างยา ได้แก่ Metoclopramide Reglan Cisapride Propulsid Erythromycin Dispertab Rubomycin Bethanechol Duvoid Urecholine วิธีลดภาวะกรดไหลย้อน นอกจากการใช้ยาแล้วยังมีวิธีอื่นที่ช่วยลดอาการได้ เช่น รับประทานอาหารในปริมาณน้อยแต่บ่อยขึ้น หลีกเลี่ยงการทานอาหารก่อนนอน 2-3 ชั่วโมง นอนให้ศีรษะสูงขึ้น 6-8 นิ้ว โดยใช้ท่อนไม้รองเตียงด้านหัว หลีกเลี่ยงน้ำอัดลมเครื่องดื่มช็อกโกแลตกาแฟอาหารไขมันสูงหรือผลไม้รสเปรี้ยว การผ่าตัด หากวิธีอื่นไม่ได้ผลการผ่าตัดจะเป็นวิธีสุดท้ายเพื่อแก้ไขทางกายภาพที่บริเวณหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร เพิ่มแรงกดดันที่ส่วนล่างของหลอดอาหารเพื่อลดการไหลย้อน